ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ บาเยิร์นจุกเดอลิกบาดเจ็บเข่าซ้ำอีกรอบ เจ็บอีกแล้ว เดอลิกกองหลังบาเยิร์นมิวนิกต้องพักฟื้นร่างกายอีกครั้ง หลังจากได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมที่โปรตุเกส หลังพักฟื้นตัวจากการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ได้ไม่นานนัก เดอลิกมีปัญหาบาดเจ็บต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีใช้เวลาพักฟื้นร่างกายประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ในช่วงปลายปีที่แล้ว เนื่องจากเอ็นเข่าฉีกขาด และแนวรับชาวดัตช์เพิ่งกลับมาฝึกซ้อมได้ไม่นานนัก ก่อนจะถูกอาการเดี้ยงตามเล่นงานอีกรอบ ระหว่างการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศโปรตุเกส แถลงการณ์ของทีมเสือใต้ระบุ การวินิจฉัยนี้ได้รับการยืนยันจากแพทย์ของ เอฟ ซี บาเยิร์นหลังการเข้ารับสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ที่นั่น ซึ่งตอนนี้เดอลิกก็ยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้ในตอนนี้ เป็นกำลังใจให้เดอลิกกลับมาลงสนามได้ไวๆนะคะ